งูยักษ์ไททันโนโบอา งูหลามยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไททันโนโบอา แปลว่างูหลามยักษ์ เป็นงูที่ได้รับการบันทึกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีนเมื่อ หกสิบ ล้านปีก่อน ยุคพาลีโอซีนมีสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับสัตว์เลื้อยคลาน และเป็นยุคที่ตามมาหลังจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ งูไททันโนโบอาเป็นงูขนาดใหญ่ที่ไม่มีพิษ มีรูปร่างลักษณะและมีพฤติกรรมคล้ายงูอนาคอนดา แต่มีความยาวมากกว่าอนาคอนดาถึง หก เท่า มันมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสามจุดห้า ถึง สิบห้า เมตร เทียบได้เท่ากับรถประจำทางหนึ่งคัน และมีน้ำหนักมากถึง สอง ตัน ถิ่นที่อยู่ของงูไททันโนโบอา คือป่าดิบชื้นที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีประมาณ สามสิบสองถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส เหตุผลหลักที่ทำให้มันมีขนาดตัวใหญ่โตได้เช่นนี้ เป็นเพราะพวกมันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ เนื่องจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว สภาพอากาศที่อบอุ่นเหมาะสำหรับการเจริญเติบโต และอาหารในป่าดิบชื้นก็อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ แม้ว่าพวกมันจะตัวใหญ่พอๆกับไดโนเสาร์ แต่ก็มีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในน้ำ เนื่องจากน้ำช่วยพยุงร่างกายที่ใหญ่โตไว้ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างรวดเร็ว อาหารหลักของไททันโนโบอา คือ เต่ายักษ์ ปลาขนาดใหญ่และจระเข้โบราณ ที่มีขนาดตัวยาวกว่า เจ็ด เมตร งูไททันโนโบอาไม่มีพิษ จึงต้องล่าเหยื่อโดยการซุ่มโจมตีในน้ำ รัดเหยื่อด้วยลำตัวหรือใช้ขากรรไกรงับเหยื่อ แล้วกลืนลงท้องในคำเดียว สำหรับในเรื่องของการสืบพันธุ์ เนื่องจากมันมีลักษณะคล้ายอนาคอนดา จึงคาดว่าน่าจะออกลูกเป็นตัวเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่างูไททันโนโบอาได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก แต่บางพื้นที่ของอเมริกาใต้ โดยเฉพาะที่ป่าอเมซอน ยังมีสภาพแวดล้อมเหมือนเมื่อสิบล้านปีก่อน และมีการค้นพบงูขนาดใหญ่อยู่บ่อยๆ บางพื้นที่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ อาจจะยังมีงูไททันโนโบอาเหลือรอดอยู่บ้าง แต่จะไม่ตัวใหญ่เท่าในอดีต เพราะปัจจัยหลายๆอย่างรวมกัน